นะ
ถ่ายถ่ายแม่พระเจ้าถ่ายก็ถ่ายทำไมเนาะไม่ได้ว่าเนาะ ครับวันนี้ก็จะทำกับข้าวนะครับจะทำข้าวกินข้าวคนเดียวนะครับอืม
ขำๆสิมาแม่มาถ่ายเล่าแล้วแม่
อืมจะถ่ายก็ถ่ายนะครับกินข้าวข้าวเช้านะครับ
มาเอาคลิปนี่ นะคะดูตา
วันนี้ตาก็ ย่างนะครับ
ดูตา
ย่างคุณนาทีซื้อให้เมื่อคืนนะครับ
โอ้นาทีซื้อเนื้อมาให้ตาบอก
อ่าซื้อมาเมื่อคืนก็กินข้าวกินข้าวกับนาทีแล้วก็นาทีก็กลับไปแล้ว ทีนี้ก็ตาก็ ที่เหลือก็ตาก็มาทำกับข้าวคนเดียวกินคนเดียวไปกินกับตาได้นะ
นาทีมาอีกบอกอยู่เมื่อนี้มาอยู่บ่ตา
มามาเดี๋ยวหน่อยก็มาถึงแล้วหนึ่ง นาทีก็มานะครับ เป็นตาแสบแท้บริษัท เป็นตาแสบแต่ตาซ่านบริษัท มาเด้อ เป็นตาแสบแต่เด้อมันนี่กินข้าวอยู่ผู้เดียวเด้อมาเด้อ กินข้าวอยู่ผู้เดียวเด้อบ่ได้ให้อยู่ผู้เดียวเด้อ ขี้ข้านให้เด้อ
ที่ข้างไหนแล้ว
อืม ข้านให้เด้อ ผ่านน้องแคเลเห็นหินกอง นั่งมองสาวเมืองดอกแค เคยปวดรักเพราะสาวน้องแค โอ้โหลงคลิปเมื่อเช้านี่ อ่าเอฟ
ตา
ซี ที่มาจาก
อันเจ้าเจ้าบ่ทางตัวทางนั่นน่ะบอก อันนี้ก็ตัดเอาในเดือนนี้
อ่า
อันมันล่ามมามานี่
มันหาผาไม่เห็นเห็นเอาเลยเอา
เอาไปพุ้นหมด
เอาเอาเกลียวเอาเกลียวทางว่างชื่อนะอืม
เออแล้ว เจ้าเจ้าตัดเอาเนี่ยอันภาคที่มันเฮามานี่
เออ เออเออ
อืม
เขาตั้งเจอมามึงแน่ขี่รถตั้งแต่หินกองนะ
บอกมาเมื่อเลย
อืม มาเมื่อเช้าเนี่ยถ่ายคลิปเมื่อเช้าเนี่ย
บอกโอ้
ตาก็บอกว่าตาก็เลยลงคลิปว่าหัวใจเกินร้อย
โอ้
อืม
เอฟ ซีหัวใจเกินร้อย
ตั้งใจมาหาปู่ปริจิตร
โอ้
เมื่อเช้า
ดีเลย
แล้วก็ตาบอกตาก็บอกเส้นทางว่าถ้าหากจะไปหาลุงป้าก็ต้องไปตรงนี้ตรงนี้นะวะ
เขาเขาจะไปหาลุงป้าพ่อมบอก
เขาก็ว่าจะไปอยู่แต่ว่าไม่รู้เขาจะไปหรือไม่ไปเขาเขาก็อยากเห็นลุงป้า เขามากับแฟนเขาเมื่อเช้า เขามาก็สมตาโอ้ตา
มันรั่วรั่ว
ตายังหนุ่มนะตาหล่อนะวะอืม
นั่นแหละแม่ก็รู้
ทำให้เราหลงตัวไปอีกอี
เอาเลี้ยงเอาไม่เป็นไร
พี่จนไปหน่อยแงนคอยลูกเอ้ย พี่ติ๋วกินข้าวหรือยังมากินข้าวกับตาเด้อ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
เรียบร้อยแล้วเหรออืม ได้คนกรีดยางแล้วก็สบายใจแล้ว ได้ไอแมนกรีดยางแล้วก็สบายใจแล้ว สุกเลยนะครับ ย่างครับสุกเลยนะครับ ย่างเสือห้องไห้ เนื้อติดมันนะครับเนื้อติดมันนะครับ มันจะเจอเจอตังนั่นอยู่มันนี่มันจะเจอตังติดแมงวันอยู่มันนี่ เดี๋ยว เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ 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 เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็เจอ เดี๋ยวก็เจอ อ่าอ่าอ่า ว่ามันเปียกฝนเมื่อคืนนี่มั้เนาะคือแกยากเนาะ อย่าฟ้าว อย่าพึ่ง จะให้กินนะครับ นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ บอกว่าเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ โยนทิ้งความเศร้า ที่ภูเขา ทางเข้าปากช่อง หลงลมปากถึงไม่อยากมอง เห็นลำตะคองคิดถึงน้องเอวบาง เอากินเลย มากินข้าวเด้อ เอฟ ซี เด้อกินข้าวกับตาเด้อ มากินข้าวกับตาชาญเด้อมากินข้าวกับตาชาญเด้อครับ วันนี้ตาชาญก็มาทำกับข้าวกินคนเดียว ที่โรงรถ ลุงพลป้าแตนนะครับ มาย่างเนื้อกินคนเดียว นาทีก็ยังไม่มา ตากินก่อน มีผักด้วย คือมาจับเนี่ยตังนั่น ตังนั่น กินข้าวเช้าสี่โมงครึ่ง อืมแมงวันไม่จับเลย ไม่ยอมจับจริงๆนะ <coughs> มันรู้หรือเปล่า มันรู้หรือเปล่าว่าอะไรเป็นอะไร ทำไมมันรู้ล่ะ อืม อืม <coughs> เห็นไหม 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 มอบตัว <coughs> ผมสิ <coughs> ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ